เจ้าหน้าที่ของทางการกัวเตมาลาเปิดเผยว่าพายุสองลูกที่พัดกระหน่ำอเมริกากลางและชายฝั่งเม็กซิโกด้านอ่าวไทยแปซิฟิกทำให้เกิดฝนตกหนักมีผู้เสียชีวิต 29 คนประชาชนนับหมื่นคนต้องอพยพออกจากบ้านเรือน
นี่นะครับฝนตกหนักเลยนะครับสังเกตดูว่าเรายังมองเห็นนะครับรถข้างทางที่ปัดน้ำฝนไม่ได้ใช้เลยครับเนี่ย เห็นไหมครับที่ปัดน้ำฝนไม่ได้ใช้นี่เราดูด้านข้างครับผมครับ ฝนตกหนักเป็นบางช่วงความเร็วก็อยู่ที่ประมาณนะครับ
โดยเฉพาะในแถบอเมริกากลางมีประชาชนเสียชีวิตถึง 24 คน และเกือบ
90 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
60,000 คนต้องไร้ที่อยู่อาศัยจากอิทธิพลของพายุ
ครับดูน้ำนะครับ
ส่วนประชาชนอีก 5 คนเสียชีวิตในเม็กซิโก และมีผู้ไร้ที่อยู่อาศัยอีกอย่างน้อย 4,000 คน อิทธิพลของพายุส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันเส้นทางคมนาคมถูกตัดขาด
ด้านหลังครับ ดูนะครับ
กระแสไฟฟ้าดับและดินถล่ม
นี่ครับ
นอกจากนี้ยังมีบ้านเรือนเสียหายอีกหลายหลัง
ฝนตกแรงนะครับผม ดูนะครับว่าน้ำนะครับมา
หน่วยกู้ภัยตั้งศพทั้งในกัวเตมาลาเอลซัลวาดอร์และนิการากัว
ด้านข้างครับ นี่คือกระจกข้างครับ
รองประธานาธิบดีกัวเตมาลาเรียกร้องให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเดินทางโดยไม่จำเป็น
ที่เห็นเป็นเช่นนี้นะครับ เพราะว่า เราใช้นะครับ
ในอีก 48 ชั่วโมงข้างหน้าเนื่องจากคาดว่าจะมีฝนตกลงมาอีก
สารในการ เคลือบกระจก
ส่วนในฮอนดูรัสและคอสตาริกาก็มีรายงานทรัพย์สินเสียหายค่ะ
นะครับเรามีตัวเคลือบกระจกอย่างดีครับผมที่สามารถลดแรงตึงผิวนะครับ
ทิพย์บุตรชาวนิชชาวแปซิฟิกรายงานค่ะ
ทำให้น้ำครับผมวิ่งขึ้นนะครับ นี่คือเราเคลือบมาแล้ว
สนับสนุนโดย
หลายวันแล้วผมแล้วเราก็ล้างไปหนึ่งครั้งแล้วแต่ถ้าเกิดเราเคลือบใหม่ๆนะครับประสิทธิภาพยิ่งกว่านี้ครับกระจกยิ่งใสเป้งเลยครับผมนะครับ
ประเทศไทย บริการอย่างมีคุณภาพและปลอดภัยใจและสิ่งแวดล้อม
ก็ลองดูนะครับผมสนใจติดต่อได้นะครับผม 086 362 3433 ครับผมผมนัทครับสวัสดีครับผมครับ
กลับมาดูเรื่องของสภาพการจราจรกันต่อนะคะ ไปที่สายข่าวจราจรค่ะ จราจร